ว้าว ออมเล็ตนี่มันเรื่องมากจริงๆไอ้สัตว์ มันไม่ถ้าเล่นออมเล็ตมันต้องมีเพื่อน stream ด้วยไม่นั้นเล่น Minecraft ไม่ได้ เรื่องมากจังวะจังวะ ซื้อ Minecraft ไปหน่อยไม่มี ไม่ลงภาคสาม เดี๋ยวก็ลง ใจเย็นหน่อยดิ สวัสดีครับคือ มันเรื่องมากท่านผู้ชมมันไม่เอามันไม่ให้เราเล่น Minecraft มันบอกว่าต้องมีเพื่อนก่อน เรื่องมากชิบหาย เปลี่ยนแอปปะถ้าอยากดู Minecraft ต้องเปลี่ยนแอป live stream นะ ถ้าถ้าจะถ้าจะเล่น Minecraft นะ ถ้าไม่อยากให้เปลี่ยนก็จะโดนเล่นทีม โดนเล่นทั้งทีมไอคอนหน่อยเออวะนึกว่าป้าบอกให้เจอทั้งทีมไอคอนแต่ถ้าถ้าเล่นไอคอนทั้งทีมเนี่ยเล่นไม่ได้หรอกผมอ่านมิ้นผมตีความไม่แตกเพราะว่าตอนนั้นผมเพิ่งตื่นไงปาร์คโทษด้วย นึกว่าปาร์คบอกให้เจอให้เจอกับไอคอนหน่อย เปลี่ยนเออเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมผมปิดปิดแอปไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่า มันกวนตีนมันไม่ให้ไลฟ์ Minecraft ถ้าเป็นออมเล็ต Minecraft แท้ไหมแท้ครับ ใช้ดีกับน้องซื้อเอานะครับนะ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะผมจะเอาอีกอีกแอปไลฟ์นะเพราะว่าแม่งกวนตีนนะเนี่ย นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูใหม่ แม่งเรื่องมากไอสัตว์